ก็ รู้อะรู้มัน
ใครรู้คะ ใครรู้
ก็รู้ มันรู้เองมัน ไม่มีใครรู้
คือโยม โยมปุ๊กเนี่ยมัน มันก็เหมือนพวกเราตอนที่หลวงตากลับมาแล้วไม่เห็นตัวเอง ที่ว่า มาตั้งที่ตัวเอง แล้วก็พอพยายามหลวงตาพูดแต่ละคนพูดก็จะเค้นตัวเองว่า เราก็จะเข้าใจมากขึ้นเราก็ใจมากขึ้นเราก็ใจมากขึ้น เราใกล้จะถึงความจริงแล้ว
ใช่
เราใกล้จะปล่อยวางหมดแล้วเราใกล้จะไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วเราใกล้จะนิพพานแล้วเราใกล้จะถึงความจริง มันมันมันผิดหมดเลยนะครับมันการสมมติฐานนะ
ใช่ค่ะมัน
คือเริ่มต้นผิดเลยมันมันเริ่มต้นจากฝ่ายสังขารที่เป็นอัตตาตัวตนเอาตัวเราไป เอาตัวเราไปหาวิสังขารที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยคือมันมันสลับด้านเลยเนี่ย มันมันปฏิบัติที่
เราเราไปหาค่ะ
ที่สังขารเออมันมันปฏิบัติที่เอาสังขารมาเป็นตัวเราเอาตัวเราไปเป็นสังขารคือยึดยึดมั่นถือมั่นเอาสังขารปรุงแต่งเป็นตัวเราเป็นของเป็นจิตของเราใจของเราเราใกล้แล้วแล้วเราก็เค้นเค้นเค้นแล้วก็คับแค้นพอไม่ได้ชัดไม่ชัดมันก็คับแค้นอยากร้องไห้
ช่วยช่วยด้วยค่ะ
เนี่ยมันไปจากสังขารล้วนๆเลยเนี่ยมันจะเอาสังขารเนี่ยบีบคั้นตัวเองให้ตัวเองไปนิพพานไปเป็นเป็นวิสังขารเนี่ยมันคนละเรื่องเลยเนี่ย
ใช่
เอาใหม่เอาใหม่ให้เขาเข้าใจใหม่กลับไป
จริงๆอะเขา
เหมือนพวกเราถ้าเรากลับก็ได้ก็กลับพวกเราได้เหมือนกันแหละ
คือคือจริงๆอะพี่ปุ๊กก็สัมผัสตัวที่สามเนอะเมื่อวานนี้พี่ปุ๊กก็พูดอยู่ว่ามันมีอีกตัวนึงมันมีอีกตัวนึงแล้วทำไมพี่ปุ๊ก ก็รู้ว่ามันมีอีกตัวนึงอะแล้วทำไมพี่ปุ๊กยังจะมีตัวพี่ปุ๊กไป คือก็เชื่อเหมือนที่แม่ชีปิยาเชื่อ ในเมื่อเราทุกคนสัมผัสมาแล้วมันแค่ลืมอะมันลืมคือมันลืมอะคือมันลืมว่าคือสิ่งนั้นมันมีอยู่ตลอดเวลาพี่ปุ๊กเมื่อวานพูดชัดมากเลยนะมีอยู่ทุกที่มีอยู่ในทุกๆมีอยู่ ใน ยิ่งใหญ่มากมีอยู่ในทุกๆคนอยู่ทุกๆทุกที่อยู่ใน ทุกอย่างแล้วทำไมตอนนี้พี่ปุ๊กไปเชื่ออี อีเศษธุลีในจักรวาลนั้นน่ะคือยังจะไปเชื่อทำไมอ่ะมันมันมันก็คือเหมือน มันต้องศรัทธาในรู้อะค่ะต้องมั่นคงในรู้อะ ว่า ไอ้รู้นั้นน่ะก็พูดเองว่ารู้มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วทำไมยังไปเชื่ออีก อะไรที่มันแบบ เนี่ยเมื่อเทียบกับรู้ซึ่งมัน มันมาจากไหนไอ้ที่รู้อ่ะ ก็ใช่ไงแล้วแล้วที่เป็นอยู่ตอนนี้คืออะไรอ่ะ
มีอะไรแนะนำอีกไหมคะช่วยสอนหน่อย
เป็นเป็นทุกคนค่ะเป็นเรื่องปกติค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่า
ค่ะใช่
ถ้ายังหลายคนถ้ายังตัวเองยังไม่ ยังเข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิมันจะ มันจะปรุงแต่งเอามาอยู่ฝั่งสังขารเนี่ย คือธรรมชาติมันมีแค่สองอย่างคือธรรมชาติของสังขารปรุงแต่งคือสังขารก็คือสิ่งที่ว่าจะไม่มีระบีขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ความปรุงแต่งใดๆก็ตาม ความดิ้นรนความค้นหาความพยายามความรู้ความเห็นเขาเข้าใจผู้ดูผู้รู้ผู้จ้องผู้เพ่งผู้พยายามผู้เข้าใจผู้จงใจตั้งใจเจตนาพยายามพยายามพยายาม ล้วนแต่เป็นสังขารทั้งนั้นแหละ แล้วพยายามจะช่วยตัวเราอ่ะ ให้ไปถึงวิสังขารคือเป็นธรรมชาติที่ฝั่งที่ธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง คือธรรมชาติของนิพพานธาตุสุญญตาธาตุอมตะธาตุอมตะธรรม ธรรมธาตุ อันเนี้ยเราก็พยายามจะช่วยตัวเรา ทุกวิถีทางให้เราอะ ทำความรู้ความเห็นเขาเข้าใจแล้วเราก็สุดท้ายถ้าเราเข้าใจจริงๆอย่างที่สอนเนี่ยเราก็จะข้ามฝั่งไปไปเป็นวิสังขารไปเป็นนิพพานเราจะไปเป็นนิพพานเราจะ ได้นิพพานเราจะรู้แจ้งนิพพาน อันนี้มันมันปฏิบัติผิดมันเท่ากับปฏิบัติในฝั่งสังขารเราปฏิบัติยังไงเราจะฝั่งสังขารเนี่ยเราจะไปเป็นวิสังขารไม่ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติคนละประเภทไอ้หลวงตาเลยเปรียบเหมือนว่าอะไรวะ ไอ้สมมติว่าเราเราอะเป็นฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า เราจะปรุงมันไม่มีมีมีปฏิกิริยามีอาการเดี๋ยวถูกใจไม่ถูกใจร้องห่มร้องไห้ก็เหมือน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 ฝนตกอะร้องไห้กับฝนตกแล้วก่อนที่จะฝนตกก็ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่ามีปฏิกิริยามีอะไรปรากฏการณ์อะไรมากมายในใจเราแล้วก็ร้องไห้ได้ใจไม่ได้อย่างใจคับแค้นใจ แต่ใจแท้ๆมันเหมือนเป็นท้องฟ้า หรือใจแท้ๆเนี่ยใจแท้บางทีถ้าก็โอ้ก็เปรียบเหมือนเป็นแบบพระอาทิตย์หรือพระจันทร์วันเพ็ญสิบห้าค่ำ แต่ไอ้พวก ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่เป็นปรากฏการณ์เหมือนเมฆที่ลอยผ่านไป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  ก็แล้วก็เล่าหรือฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า แต่เราอะมาปฏิบัติอยู่ในก้อนเมฆหรือปฏิบัติอยู่ในฟ้าแลบฟ้าผ่าซึ่งเราคิดว่าสักวันหนึ่งเราที่เป็นก้อนเมฆเนี่ยแล้วเราก็จะไปเป็นท้องฟ้าหรือไปเป็นพระอาทิตย์พระจันทร์ถ้าเราเข้าใจทั้งหมด ไม่ใช่นั่นมันไม่มีทางเลยเมฆมันย่อมเป็นเมฆอยู่วันค่ำเนี่ยมันเกิดแล้วก็หายไปเกิดแล้วก็หายไปมันไปเป็นพระอาทิตย์ไม่ได้ อย่างตอนนี้พระอาทิตย์ฉาดสาดแสงส่องมาไม่มีเมฆบางเนี่ยสว่างไสวอย่างเงี้ยเออเนี่ย ก็ แล้วก็เราก็เป็นเมฆถ้ามันลอยมันเกิดดับเกิดดับได้เหมือนกับเมฆก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งลอยไปอ่ะแล้วเราก็ฝันว่าสักวันหนึ่งถ้าเรารู้เห็นเราเข้าใจมันเป็นเมฆเรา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 หรือจิตของเราเนี่ยจะพ้นทุกข์นิพพานอันเนี้ยมันเป็นเมฆถ้าความคิดความปรุงแต่งเกิดดับได้เป็นเมฆเปรียบเหมือนเป็นเมฆแต่เราใฝ่ฝันว่าถ้าเราเนี่ยรู้แจ้งแล้วเราจะไปเป็นพระอาทิตย์มันจะได้ไหมละเมฆแล้วเปลี่ยนไปเป็นพระอาทิตย์อย่างเงี้ย มันไม่ได้มันต้องรู้ออกมาจากพระอาทิตย์ ว่าพระอาทิตย์เนี่ยไม่ใช่เมฆ พระอาทิตย์ไม่ไม่มีเคลื่อนไหวเปรียบเหมือนอย่างเงี้ยไม่ได้ปรุงแต่งเปรียบเหมือนเนี้ย หรือเป็นท้องฟ้าที่ว่างเปล่าที่มันปรุงแต่งไม่ได้ ส่วนเมฆฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่ามันปรุงแต่งฟ้ามันเป็นยังไงมันก็ มันก็เป็นฟ้าที่ปรุงแต่งไม่ได้มันคือความว่างเปล่าของอนันตจักรวาล มันไม่ใช่จักรวาลนะแต่เป็นความว่างเปล่าของอนันตจักรวาลมันไม่มีอะไรปรุงแต่งมันปรุงแต่งไม่ได้ใครไปปรุงแต่งให้เป็นก็ไม่ได้ แล้วฟ้าเนี่ยมันเป็นธาตุรู้ มันเป็นธาตุรู้มันเป็นธาตุรู้รวมอยู่ในความว่างของท้องฟ้าเนี่ย มันเป็นธาตุรู้รู้ว่าเนี่ย ไอ้ธาตุรู้เนี่ยหนึ่งเดียวเท่านั้นเอโกธัมโมที่มันปรุงแต่งไม่ได้มันไม่อาจจะมีมันไม่ไม่มีใครปลุกเสกให้เป็นได้ไม่มีใครปรุงแต่งให้เป็นได้มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งอย่างเป็นอมตะมันเป็นอมตะมันไม่เกิดเกิดดับดับหายไปแต่ ความปรุงแต่งมันเหมือนเมฆก้อนแล้วก้อนเล่าเหมือนฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าเวลาเสียใจก็เมฆหรือฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าหรือฝนตกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเมฆเนี่ยมันคิดว่าสักวันหนึ่งอ่ะ เราจะไปเป็นท้องฟ้าที่ว่างเปล่ามันเป็นไม่ได้มันคนละธรรมชาติเลย มันต้องรู้ออกมาจากใจรู้ออกมาจากใจที่เป็นท้องฟ้าที่ว่างเปล่าว่ามีใจหนึ่งเดียวเท่านั้นเนี่ยที่ปรุงแต่งไม่ได้ไม่อาจปรุงแต่งได้ไม่เกิดไม่ดับไม่แตกไม่ตายไม่อาจไม่ไม่เกิดไม่ดับไม่เกิดไม่ตายไม่อาจถูกทำลายได้ไม่มีใครปรุงแต่งให้เป็นได้เป็นธรรมชาติที่เป็นเช่นนั้นแต่ทุกอย่างที่มาเกิดดับในใจมันก็เหมือนเป็นเมฆแต่ละก้อนหรือฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าคือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อ่ะเกิดขึ้นและดับไปแม้แต่ความคิดเป็นเราเป็นตัวเราของเราหรือว่า เราจ้องเราดูเรารู้จงใจตั้งใจเจตนาพยายามพยายามดิ้นรนค้นหาในขณะจิตปัจจุบันมันก็เป็นแค่ฟ้าแลบแผลบหนึ่งแผลบหนึ่งแผลบหนึ่งหรือหรือ หรือฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าหรือเมฆก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งลอยไปลอยไปลอยไปได้ใจไม่ไม่ได้ใจก็ร้องไห้แต่ในเรื่องของธรรมชาติของเมฆไม่ใช่ธรรมชาติของท้องฟ้า ไม่ใช่ธรรมชาติของพระอาทิตย์มันคนละธรรมชาติกัน มันต้องรู้ออกมา ว่าใจแท้เดียวหนึ่งเนี่ยเอโกธโมเหมือนดั่งพระอาทิตย์หรือว่า ท้องฟ้าที่ว่างเปล่ามันคนละเรื่องกัน มันต้องมั่นคงในรู้ มั่นคงออกมาจากนิพพานธาตุสุญญตาธาตุอมตะธาตุอมตะธรรมมันเป็นอมตะคือความไม่มีอะไรปรากฏอย่างเป็นอมตะ มันไม่ใช่ว่า เดี๋ยวปรากฏบ้างไม่ปรากฏบ้างความไม่มีอะไรปรากฏความว่างเปล่าความเงียบ ความสงบความสงัด silent nature เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ silent nature เงียบสงบสงัดทั้งโลกธาตุเนี่ยมันเป็นมันเป็นอมตะนะเป็นอมตะไม่ใช่ว่า หายไปเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็หายไปแต่ไอ้ที่เราอะหลงยึดมั่นถือมั่นมันหลงอยู่กับความปรุงแต่ง ในชั้นของเมฆเนี่ยมันเอาเมฆมาบังเป็นครั้งๆแต่พระอาทิตย์หรือท้องฟ้าที่ว่างเปล่าเนี่ยมันเป็นอมตะนะ เปรียบเหมือนมันเป็นอมตะมันไม่ได้หายไป ขณะที่เมฆมาบังเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไป และขณะที่เมฆลอยผ่านไปมันก็ไม่ได้ปรากฏขึ้นมาใหม่มันเป็นอมตะแต่มันถูกบังเป็นขณะที่มียึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราเป็นของของเราขึ้นมาในแต่ละขณะ ดังนั้นเนี่ยธรรมชาติมันมีแค่สองอย่างคือมีสิ่งเกิดดับเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับอย่างเป็นอมตะ ไอ้ธรรมชาติที่ไม่เกิดดับเนี่ยเป็นอมตะแต่ธรรมชาติที่เป็นอะไรก็ตามจากไม่มีแล้วมีขึ้นมาเป็นความรู้สึกนึกคิดตึกตองปรุงแต่งจงใจตั้งใจเจตนาพยายามพยายามดิ้นรนค้นหา จ้องเป็นผู้จ้องผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจผู้พยายามทำความรู้แจ้งพยายามพยายามยังไงในปัจจุบันขณะมันก็คือผ้าเนี่ยเหมือนผ้าพื้นหนึ่งเนี่ยที่เกิดดับเกิดดับอยู่ในใจที่เป็นความไม่มีอะไร ใจเป็นธาตุรู้ความจริงเงี้ยว่าใจมันเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่เคยหายไปไหนมันเป็นอมตะ แต่ถ้าเราหลงไปเป็นสังขารเมื่อไหร่มันมาบังใจเป็นระยะระยะแค่นี้แน่ว่าก็ใจแค่เนี้ยไม่ใช่เราจะไปได้นิพพานในอะไรในอนาคตไม่มีมีแต่ใจอ่ะ มันคือนิพพานที่มันรู้ความจริงอย่างเนี้ย มันรู้ความจริงออกมาจากใจมันต้องมั่นคงในรู้คือไอ้รู้นี่แหละคือนิพพาน ไม่ใช่เราไปได้นิพพาน ไม่ทราบจะเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
พอโยมปุ๊กเข้าใจผิด ถ้าเราทำความเข้าใจอย่างที่หลวงตาพูดเนี่ย เราก็จะแหกความทุกข์เนี่ย แหกลูกกรงเหล็กอ่ะเหมือนคุกอ่ะ เหมือนกับเรามีสร้างความรู้สึกไว้ว่าเราอะติดคุกอยู่ติดคุกของความทุกข์อยู่ ถ้าเราทำความเข้าใจหลวงตาพูดได้เราจะแหกแหกลูกกรงซี่ลูกกรงเหล็กของคุกเนี่ยคุกของความทุกข์เนี่ย แล้วเราก็จะเป็นอิสระเราก็จะนิพพาน เราสร้างความรู้สึกที่ผิดๆนะเราเลยปฏิบัติที่ตัวเราเองใช้ความพยายามของตัวเองสุดความสามารถที่จะแหกลูกกรงเหล็กที่ลูกกรงของความทุกข์เนี่ย ไปสู่อิสระคือฟรีดอม มันไม่ใช่นะอันเนี้ยมันคือใจอะมันเป็นฟรีดอมมันคือจักรวาล ไม่มีตัวเราขังในลูกกรงเหล็กหรอกเราว่าสร้างความคิดความรู้สึกขังตัวเราเองมายาเนี่ยเราว่าสร้างตัวเองแล้วก็สิ่งที่ว่า หลอกลวงเรามากที่สุดไม่มีอะไรเกินกว่าจิตเรา จิตนี่แหละคือที่สุดของมายาหลอกลวงเรา พวกสิบแปดมงกุฎเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่ามาหลอกลวงเราทั้งวันทั้งคืนแต่จิตเราเนี่ยหลอกลวงเราทั้งวันทั้งคืน นี่แหละท่านที่กล่าวว่าที่สุดของมายาหลอกลวงโลกก็คือจิตเรานี่แน่ ถ้าทำอย่างเงี้ยมันทำที่ตัวเราอะปฏิบัติที่ตัวเราไม่มีทางพ้นทุกข์ได้หรอกเอาตัวเราออกไปในท้องฟ้าบินไปเหมือนนกบินในท้องฟ้าได้ ความทุกข์มันก็อยู่ที่นกอยู่ที่ตัวเราที่บินในท้องฟ้า ท้องฟ้ามันไม่ทุกข์แต่พอเราบินก็อยู่ในท้องฟ้า เราทุกข์เลย อย่างนี้เราไม่ได้ฟรีดอมจริงถ้ามีตัวเรา ปราศจากตัวเราเนี่ยจึงฟรีดอม ว่างเปล่า จากตัวตนว่างเปล่าจากสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นก็เรียกว่าเปล่าจากผู้ยึดมั่นถือมั่นนั่น
ต้องเห็นว่าตัวเราไม่มี แล้ว แล้วตัวเราก็เป็นสิ่งที่ รู้เขารู้เองว่า ตัวเราก็ไม่มี เป็นแต่เพียง สภาวะที่เกิดดับไปแต่ละขณะ ให้ให้เห็นแบบนี้ ไม่ได้อีก
แต่แม้พูดอย่างนี้นะ เอาไม่แหกลูกกรงเหล็กก็ได้วะ สุดท้ายหมดกำลังใจไปนั่งดีกว่า แล้วไปนั่งเอาตัวเองไปขังอยู่ในลูกกรง พูดแบบอ่อนระโหยโรยแรง เอาพวกเราดูสิ
ก็ถ้าฟังแม่ชีส่งการบ้านก็
เอา แก้แก้เขาได้แก้เราได้แก้เราได้แก้เขาได้เอาว่าไง
เหมือน เหมือนกันหมดเลยค่ะ เวลาหลงมันก็หลงยาวค่ะแต่ว่าก็แค่ มีสติตื่นขึ้นมาเพราะว่าอันนี้มันเกิดจากแรงผลักดันอยากได้ คือพี่ปุ๊กอะไปนิพพานไม่ได้ พี่ปุ๊กไปนิพพานไม่ได้นะคะ ไปไม่ได้เหมือนที่หลวงปู่สุเมโธบอกว่าพระสุเมโธไปนิพพานไม่ได้ไม่มีพระสุเมโธ อันนี้คือความจริง เหมือนที่เมื่อวาน วันก่อนพี่หมอนิเวศบอกว่าพวกเราแม่ชีมีตัวตน คือเรารู้สึกว่ามันมีตัวเราจริงๆ เราจะไปนิพพานมีเป้าหมายอนาคตเหมือนที่พี่พวกปุ๊กก็เป็นเหมือนที่พี่ปุ๊กเหมือนกันนะคะว่าเอ้ยทำยังไงหลวงตาบอกว่าเรามีตัวตนเราไม่เห็นทำยังไงถึงเราจะเห็นมันก็เข้าไปในความคิดตลอดเวลาอันนี้ที่หลวงตาบอกว่าไม่ได้อยู่ในกับปัจจุบัน ธรรมชาติความจริงความจริงคือมีแต่ปัจจุบัน ที่เกิดดับทั้งกายและจิตของพี่ปุ๊กเนี่ยมันเป็นของเกิดตายมันไม่ใช่ธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายมันหาไม่ได้แล้วมีแค่ปัจจุบันเท่านั้นเองสิ่งที่บอกว่าไม่เข้าใจปัจจุบันจริงๆปัจจุบันมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่หลงอย่างที่พี่ปุ๊กทำอยู่ตอนนี้คือว่าหลงเข้าไปในความคิด พยายามทำความเข้าใจเอาความเข้าใจไม่ได้ใช้ฟีลเหมือนที่ แม่ชีปิยาบอกมันเป็นความรู้สึก อันนี้มันอยู่ในใช้โหมดของสมองความคิดหลงเข้าไปในความคิดในอดีตเราเคยได้แล้วเนี่ยทำไมทำถึงเราไม่ได้ทำยังไงหลวงตาถามก็ประมวลจากโปรเซสนี้ เป้าหมายเรายังไม่ได้นี่ทำไมยังไม่เป็นสักทีทำไมยังไม่เป็นสักทีมีเรามีเรามีเราเรามันเกิดขึ้นเป็นขณะขณะตลอดเวลา ขณะคือพี่เวลามันขึ้นมาปุ๊บโอ้ยเรายังไม่ได้ ขึ้นมาปุ๊บเป็นความรู้สึกมันเป็นเรามันออโต้เลยค่ะว่าเรายังไม่ได้นิพพาน ความจริงคือพี่ปุ๊กไปนิพพานไม่ได้ที่หมอนิเวศบอกว่าให้ surrender ต่อความจริง มันไม่มีพี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กเป็นของเกิดตาย ไม่มีแค่นั้นเอง ก็คือมันอยู่ในอยู่ในธรรมชาติของสิ่งเกิดตายอ่ะ มันเป็นแค่ธุลี ก็ปล่อยมันผ่านไปผ่านไปที่อาชีปิยะบอกว่ามัน simple มันเรียบง่ายจริงๆธรรมชาติไม่มีเท่านี้มีแต่ความผ่านไปผ่านไปทุกปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะ ไม่ใช่ใจเลยค่ะใจมันก็มันเกิดดับใน ใจมันมีอยู่แล้วอยู่กับเราอยู่แล้วณปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบัน แค่นั้นเองนะคะ พอหลงเข้าไปความคิดโอเคตื่นออกมาค่ะ ก็อย่างที่หลวงตาบอกว่ารู้สึกตัวขึ้นมากายที่หลวงตาเคยพูดว่ากายอยู่ไหนใจอยู่นั่น มันหลักง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะมันไม่ได้ซับซ้อนเพราะปุ๊กก็เป็นคนซับซ้อนเหมือนกันค่ะ คิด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 วางแผนตลอดเวลา แล้วไม่รู้ตัวมันไปเลยมันไปเลยพอแรงกระตุ้นหน่อยลงแล้วมาอ้าวปั่นเลย เหมือนเวลาพี่มาวัดเนี่ยตอนก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีความอยากใช่ไหมคะมันก็เกิดอะไรได้ขึ้นมาพอมาวัดปุ๊บอุ้ยต้องส่งกันบ้านอุ้ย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 ปั่นปั่นปั่น เป็นเรื่องปกติมากค่ะแค่หยุด แล้วก็ surrender จากสัจธรรมว่าความจริงพี่พี่ปุ๊กเป็นของเกิดตาย ไม่งั้นมันก็จะเชื่อตัวเองตลอดเวลา จริงๆมันก็ง่ายๆเหมือนที่แม่ แต่ว่าพวกเราก็ยากเองยากเพราะความคิดตัวเองค่ะ มันก็เลยเกิดความทุกข์